ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออก แอดเสียดาย เสียดาย สูตรเก่าออกคือเก่า แอดก็บ่คิดว่ามันจะพลาดงวดเดียวแล้วก็มันก็จะกลับมาอีก สามตัวตรงๆ คือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี FC คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าเจ๊นาง ถ้ามันเข้ามาหลายงวด มันพลาดงวดหนึ่ง งวดต่อไปมันก็สิบ่เข้าบ่ ในความที่จักแอดคิดจั่งใด แอดไปปรับปรุงสูตร คือไปเปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปตามสูตรใหม่ ก็เลยเป็นคะนึงอยู่ ว่า โอ้ย มาออกสูตรเก่าซะน้อ หยังประมาณนี้ ออกสูตรเก่าอีหลี สูตรที่เคยออกชุดสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรที่เคยออกชุดสามตัว มึงดู มึงดู นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 45 มันจะมี 34 35 38 45 48 58 เลขชุดสามตัวมี 834 835 838 845 848 858 ตรงๆ คือ 845 ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม FC หลายๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นอีหยังที่แบบมึนงงเลย ว่าเจ้าของบ่น่าเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่น่าเลย เอา แต่ว่าตอนนี้แอดก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรสองสูตรที่เด็ดๆ นั่นล่ะ แอดเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาท่านผู้ชมไปต่อเนาะค่ะเนาะ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางวิ่งรูด งวดที่แล้ว วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 78 79 72 89 82 92 แอดจะให้ชุด 3 ตัวไปพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุด 3 ตัว ชุด 4 ตัวพร้อม มักชอบกะจัดนำ บ่มักบ่ชอบกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แอดจะให้ไว้ เพื่อว่าสักมื้อหนึ่งตัวเลขแนวทาง 3 ตัวเข้า 4 ตัวเข้า ก็ให้ได้มีเงินกินเงินทานเงินใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวละบาท 2 บาทก็ได้นะคะ สามตัว ชุดสามตัว 778 779 789 782 792 772 หมดแล้วท่านผู้ชมค่ะ เอาต่อไปชุดสี่ตัว 5778 5779 5772 5789 5782 5792 เอาท่านผู้ชมคะ ตามนี้นะคะ ผล เอามักชอบกะจัดนำแอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียดายอีหลี เสียดายอีหลี เสียดายอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ 8 กับ 5 เน้น ตัวเน้น นี่คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ จัดไปเด้อ มักชอบกะจัดนำแอด บ่มักบ่ชอบกะบ่เป็นหยัง เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะคะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะคะ ลาวพัฒนาต่องวดของเจ๊นางชุดแก้มือ ชุดแก้มือนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 78 79 72 89 82 92 ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว 778 779 772 789 782 792 ชุด 4 ตัว 57 78 57 79 57 72 57 89 57 82 57 92 ต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง คิดว่า 57 น่าจะเป็นล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะเอา 57 น่าจะเป็นล่าง เอาท่านผู้ชมค่ะ ขอให้เข้า เสียดาย ไปเปลี่ยนสูตรใหม่ สูตรเก่าก็เลยออก มึงดูท่านผู้ชมค่ะเสียดายแห้งอีหลี เอาเขียนให้ท่านผู้ชมได้มึงน้ำพร้อม ว่าอันเก่าเก่า เก่าของวันที่ 28 มีค68น่าเจ็บใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 34 35 38 45 48 58 ชุด 3 ตัว 834 835 838 845 848 858 มี FC คนหนึ่งเพิ่นถามแอดอยู่เพิ่นถามบอกว่า เจ๊นางคือบ่เอาสูตรเก่ามาออก ถ้ามันเข้ามาหลายงวดมันหลุดงวดเดียวมันก็สิบ่มาอีกบ่อิหยังประมาณนี้ล่ะแอดก็เลยว่าโอ้มันได้เปลี่ยนมันได้แก้ไขสูตรแล้ว ก็เลย เอาไปซะก่อนมึงไปซะก่อนมึงที่มันออกไปเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะมึงผลซะก่อนว่าซั่นก็เลยแม่นอีหลี 366845นี่มึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียดายเสียดายเสียดายเอาท่านผู้ชมค่ะตามนี้นะคะแคปหน้าจอเลยนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะอันนี้เป็นอันเก่าเก่าของมือนี่ที่ออกไปแล้วนะคะแอดเสียดายช้ำใจก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนำเมืองนำอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าว่าเอาออกแล้วจังเอามากับ แก้ไข ว่าแก้ไขสูตร ว่าปรับปรุงสูตร ก็เลยเอาสูตรใหม่มาใส่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันผันมาออกสูตรเก่า ก็เลยเป็นอีหยังที่เฮ็ดให้อกหัก ต่อไปก็ใส่สูตรเก่านี่ละ เอาไปสูตรเก่านี่ซะก่อน สูตรที่เคยออกดีนั่นละ เข้ามาสี่งวด แล้วงวดที่ห้าหลุด งวดที่หกมันมาเข้าอีกคือเก่า เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด วันจันทร์ แต่ว่าแอดเกิดความบ่สบายใจ ก็เลยอยากลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ อย่าว่าแอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา สู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมแชร์ไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาลืมให้เบิ่งตัวเลขแนวทางว่าสำนักใดเข้าแน่ สำนักของอาจารย์สารคามเข้าที่ 8 แต่บ่มี 68 ของเจ๊นางหลุด มีแต่ 48 บ่มี 68 ของพ่อพรหมก็บ่มี ของปู่ 07 ก็บ่มี ของเซียนชนะเข้าตัวรูดตัววิ่งคือ 4 กับ 5 ของสายด่วนพ่อพรหมก็บ่เข้า ของเซียนเงือด เซียนเงือดเข้าเทิงตัวรูดตัววิ่ง เข้าเทิงตัวเจาะนะคะ เซียนเงือดดังนะคะ โอเค เอา เดี๋ยวมื้อวันอาทิตย์แอดจะลงให้ทุกสำนักนะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ